Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น คันปากประธานแรงอยากพูดว่าแข้งตนเตรียมย้ายซบปืนแต่ผิดกฎหมาย RMC Sport รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะคว้าตัวเอ็กเซลดิซาซีมาร่วมทีมด้วยค่าตัวราว 15 ล้านปอนด์เช่นเดียวกับประธานสโมสรแรงในฝรั่งเศส ขายของสุดฤทธิ์ด้วยการออกมาให้ข่าวว่าอักเซลดิซาซีกองหลังตัวหลักของตนอาจจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลจริงๆ ตามที่เป็นข่าวก็ได้ อาร์เซนอลมีข่าวพัวพันกับกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุด U23 ในวัย 22 ปี ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อีกทั้งลีกในประเทศฝรั่งเศสทำการปิดตัวลงแล้วในซีซั่นนี้ทำให้บรรดานักเตะในลีกที่กำลังมองหาการย้ายทีม เริ่มขยับตัวกันบ้างแล้วทำให้ข่าวเกี่ยวกับนักเตะจากลีกฝรั่งเศสออกมาเยอะมาก เช่นเดียวกับชองปีแอร์เคลลอตที่เขาเองก็ได้พูดคุยกับสื่อในสุดสัปดาห์นี้ เกี่ยวกับการที่อาร์เซนอลได้มีข่าวว่าสนใจนักเตะของตนเอง โดยเจ้าตัวยืนยันจากปากเองว่าดีซาซีมีโอกาสสูงมากที่จะย้ายไปเล่นกับสโมสรแห่งหนึ่งในพรีเมียร์ลีก และบอกเป็นในๆว่าบางทีทีมนั้นอาจจะเป็นอาร์เซนอลก็เป็นไปได้เช่นกัน เซบีย่าก็สนใจเขานะ ผมรู้ดี แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะในเวลานี้ผู้เล่นของผมใกล้เคียงมากที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีก ทีมนั้นคืออาร์เซนอลหรือไม่ มีความเป็นไปได้นะ แต่ผมพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะข้อมูลมันเป็นความลับ และมีผลทางกฎหมาย ฉะนั้นผมจึงยังจะไม่พูดอะไรออกไปในตอนนี้ มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเตรียมแผนที่จะสร้างแนวรับชุดใหม่ขึ้นมา โดยมีข่าวว่าจะใช้วิลเลียมซาลิบาเป็นแกนหลัก แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่ในทีมมีเซนเตอร์แบ็กอาชีพอยู่ถึง 5 คน อาร์เตต้าอาจจะเลือกขายใครสักคนหรือ 2 คนออกไป เพื่อเคลียร์ที่ว่างเพื่อให้แข้งรายใหม่ที่เขาต้องการเข้ามา สื่อเลี่ยนเผยปืนเตรียมร่วมวงผีและสิงห์ล่าตัวแนวรับเวโรนามีรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมเดินหน้าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อคว้าตัวมาลัดคุมโบล่าเซนเตอร์แบ็กทีมเวโรนามาร่วมทีม ดาวเตะวัย 20 ปี ได้ผ่านระบบเยาวชนของเวโรนาพร้อมทำไป 1 ประตูในการลงสนาม 18 นัด ในศึกเซเรียอาในระหว่างฤดูกาล 2020 โดยเชลซีและแมนยูต่างก็ตกเป็นข่าวเร็วๆนี้ ว่าได้ให้ความสนใจในตัวดาวเตะทีมชาติอัลเบเนีย และคาดว่าเจ้าตัวจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 27 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งตามรายงานจากอินเตอร์นิวอาร์เซนอลเตรียมที่จะเข้าร่วมในการชิงลายเซ็นของคุมบูล่ามาร่วมทีมให้ได้ ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้า อาร์เซนอลเล็งจัดหนัก ลากาเซตสูดดมแก๊สหัวเราะช่วงล็อกดาวน์ อเล็กซองลากาเซตหัวหอกเลือดเฟรนช์เตรียมโดนรับบทลงโทษจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เลย หลังโดนแฉกำลังสูดดมแก๊สหัวเราะอย่างเมามัน ทั้งที่เป็นช่วงเวลาล็อกดาวน์ตามมาตรการของรัฐบาลเมืองผู้ดี อาร์เซนอลเตรียมดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับกรณีที่อเล็กซองลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศส มีภาพกำลังใช้แก๊สหัวเราะ ในช่วงที่เก็บตัวหลบเลี่ยง และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ เดลี่สตาร์สื่อดังในเมืองผู้ดี ตีแผ่ภาพขณะที่หัวหอกเลือดเฟรนช์ซึ่งเคยโดนตักเตือนเกี่ยวกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมแบบนี้มาแล้วกำลังมีความสุขกับการสูดดมแก๊สหัวเราะ ขณะที่ลูกโป่งคาอยู่ที่ปากพอดิบพอดีสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าว มีการส่งต่อไปให้เพื่อนๆในกลุ่ม แต่ดันดวงแตกที่คลิปหลุดไปถึงมือของสื่อ ซึ่งงานนี้ต้นสังกัดของนักเตะไม่พอใจอย่างมาก เพราะลากาเซตดันกระทำพฤติกรรมแหกกฎล็อกดาวน์ตามมาตรการของรัฐบาลอังกฤษ โฆษกประจำสโมสรเดอะกันเนอร์ได้แสดงความเห็นสั้นๆ เกี่ยวกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส ว่านี่เป็นเรื่องส่วนบุคคล ซึ่งเราค่อนข้างซีเรียสมากๆ และจะมีการจัดการกันเป็นการภายใน ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่ยอดทีมแห่งถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมจะปรับเงินหัวหอกเจ้าของค่าเหนื่อย 180,000 ปอนด์ ราว 6.8 ล้านบาทต่อสัปดาห์ และลงโทษด้านระเบียบวินัยกับนักเตะจากการกระทำดังกล่าว เวนเกอร์ชี้ปิดสนามเตะไม่ใช่ทางแก้ระยะยาว อาร์แซน เวนเกอร์ อดีตกุนซืออาร์เซนอลเผยว่า การปิดสนามลงเตะฟุตบอลในตอนนี้ จะไม่ใช่การแก้ปัญหาในระยะยาว และมันจะส่งผลเสียมากกว่าหากยังคงเป็นเช่นนี้ เกมฟุตบอลในยุโรปต้องหยุดลงสนามไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยตอนนี้บุนเดสลีกาเยอรมันกลับมาลงหวดแล้วตั้งแต่วันเสาร์ โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามแฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนามแข่ง อย่างไรก็ตามเวนเกอร์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง beIN Sport โดยกุนซือชาวฝรั่งเศส เชื่อว่าการลงสนามแบบไม่มีแฟนบอลเข้าชม จะส่งผลเสียในระยะยาวกับสโมสรต่างๆ และหากยังเป็นเช่นนี้ การเงินของแต่ละทีมมีปัญหาหนักแน่นอน มันจะรอดในระยะยาวได้หรือไม่ การปราศจากแฟนบอลจะส่งผลในระยะยาวหรือไม่ และมั่นใจว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่การไม่มีแฟนบอลเข้าชม มันจะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น ไม่ใช่ระยะยาว คุณไม่สามารถนึกภาพถึงการที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชมเกม ในสนามตลอดทั้งฤดูกาล นั่นคือสาเหตุที่ผมมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น มันยังคงเป็นความเป็นไปได้ที่สุดสำหรับการจบซีซั่นนี้ ดีกว่าการตัดสินใจอื่นๆ ชาบี้มองโอบามาเน่เก่งแต่ไม่เหมาะบาซ่า ชาบี้เอนันเดส ตำนานแข้งทีมชาติสเปน และสโมสรบาร์เซโลนาให้ความเห็น ปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้าอาร์เซนอล และซาดิโอมาเน่ ปีกตีนจรวดของลิเวอร์พูล ไม่ใช่ผู้เล่นในสไตล์ที่บาร์ซ่าต้องการ แม้มีฝีเท้าเก่งกาจ โอบามยองและมาเน่ต่างทำผลงานยอดเยี่ยมให้กับต้นสังกัดในช่วง 2-3 ปีหลัง และเคยครองตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมกันในซีซั่นที่แล้ว ทำให้ถูกโยงกับหลายทีมใหญ่ทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามชาบี้มองว่ามาเน่และโอบามยองฆ่าคุณได้เมื่อมีพื้นที่กว้างให้เล่น แต่บาร์เซโลนาต้องการนักเตะที่รู้วิธีการเล่นในพื้นที่แคบๆ ผมกำลังคิดถึงนักเตะที่สามารถจะปรับตัวให้เข้ากับบาร์เซโลนาได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ผ่านมาซามูเอลเอโต้เข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เหมือนกับลุยส์ ซัวเรสในขณะนี้ เอเมรี่แบะท่าพร้อมรับงานคุมทีมผู้ดี อุไนเอเมรี่ อดีตกุนซืออาร์เซนอลเผย สนใจกลับมาทำงานในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หากมีสโมสรต้องการ และพร้อมหนุนหลังตน ผมมีทั้งความปรารถนาและความกระตือรือร้น ผมดูฟุตบอลและเรียนรู้ ถ้ามีโปรเจกต์ที่ดีในอังกฤษ ถ้ามีทีมไหนต้องการผม และพร้อมหนุนหลังผม ผมก็ว่างอยู่ ที่อังกฤษ การเป็นหนึ่งเดียวกับทีมของคุณ ทำให้ฟุตบอลมันมีสีสันขึ้น ฟุตบอลที่อังกฤษลึกซึ้งกว่านั้น ไม่ต่างจากการเข้าโบสถ์ ผมโตที่ซานเซบาสเตียน และทีมของผมก็คือโซเซดาส ความรู้สึกนั้นตาตึงในใจผม และที่อังกฤษก็เป็นแบบนั้นเลย สุดยอดมาก